ถ้าทานเพื่อผลให้ผิวใสหน้าอกใหญ่เนี่ยไม่แนะนำให้ทานยาคุมหรือว่าไปฉีดยาคุม นอกจากคุมกำเนิดแล้วยาคุมก็ยังใช้รักษาได้หลายอย่างนะคะ อย่างเช่นคนที่มีประจำเดือนมากระปิดกระปอย หรือว่าประจำเดือนมาไม่ตรงรอบ จะให้ยาคุมไปเพื่อรับประทาน เพื่อที่จะทำให้ประจำเดือนเนี่ยมาตรงตามปกติ นอกจากนี้ยังใช้รักษาสิวได้นะคะ เราก็อาจจะให้ยาคุมเข้าไปเพื่อที่จะลดอาการหน้ามัน ลดอาการเกิดสิว อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยลดอาการปวดประจำเดือน คนที่มีโรคประจำตัว อย่างเช่นหลอดเลือดอุดตัน พวกนี้ก็จะทำให้เกิดเส้นเลือดอุดตัน เช่นในสมองในหัวใจ ทำให้หัวใจขาดเลือด หรือว่าคนที่เป็นโรคตับ โรคนิ่วในถุงน้ำดีต่างๆ พวกนี้ถ้าทานฮอร์โมนเข้าไปเนี่ย ก็อาจจะทำให้โรคเหล่านั้นเนี่ยอาการแย่ลง หน้าอกใหญ่ขึ้นคือฮอร์โมนมันไปทำให้รู้สึกเต้านมมันคัดตึง และรู้สึกว่ามันเต่งขึ้นนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้มันใหญ่ขึ้นได้โดย มีนัยยะสำคัญหรือว่ายั่งยืน